จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันนะคะ ขออนุญาตสักครู่นะคะ พอดีว่าทอดไข่ไว้ สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาค่ะ ทานข้าวกัน นี่เลย นี่ทานเป็นง่ายๆนะคะ นี่ก็จะมีกุนเชียงนะคะ ไข่ดาว แล้วก็ดอกไม้กวาดผัดน้ำมันหอย เราจะชอบกินประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆ สะดวกรวดเร็ว วิตามินค่ะ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขานะคะ <laughs> อันนี้เราซื้อมากินเองค่ะ ข้าวเช้า 10 นาฬิกา <laughs> อนุญาตนะคะ ขอใส่ ชอบทานไข่ดาวกับ น้ำมันหอยนะคะ หรือซอสหอย มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ก็อัปเดตถึงชีวิตช่วงนี้นะคะ ก็เรื่อยๆค่ะ ทำงานทุกวัน ส่วนเรื่องงานเรือ เดี๋ยวฮันนี่ก็จะไปพบคุณหมออีกทีในวันเสาร์ที่ 13 ค่ะ ไปรับยา พอดีผลตรวจอุจจาระไม่ผ่าน เพราะน่าจะลืม กินยาถ่ายพยาธิ ไม่ใช่น่าจะค่ะ ลืมเลย <laughs> ต้องไปรับยาจากคุณหมอแล้วก็ ทานให้ครบ ทานให้หมดกับยาที่คุณหมอจัดมาให้อะค่ะแล้วก็ เดี๋ยวยังไงคุณหมอจะนัดอีกทีนึง ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเวลาพูดแล้วเวลาคิดอะไรชอบแบบ มองบน Eye on air ตลอด พอดีวันนี้ คุณแม่ส่งข้าวมาให้จากสุรินทร์นะคะ เป็นข้าวหอมมะลิค่ะ ข้าวหอมมะลิใหม่ ไข่ดาวค่ะทุกคนจ๋าเยิ้มๆเลย ง่ายๆได้สุขภาพแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ยังต้องทำงานทุกวันค่ะทุกคนจ๋า วิ่ง2ร้าน ร้านฝั่งเลียบชายหาดแล้วก็ซอยบัวขาวค่ะ ร้านฝั่งซอยบัวขาวก็จะมีลูกค้าเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าที่ร้านจะมีลูกค้าประจำที่ตามมาจากร้านเก่าอะค่ะพอดีเราย้ายร้าน มาอยู่ใต้ตึกอาคอนนะคะ ส่วนฝั่งเลียบชายหาดเป็นร้านใหม่อะค่ะก็เลยยังไม่มีลูกค้าประจำที่ติดส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าขาจรนะคะ เพราะว่าเรายังขายแอลกอฮอล์ไม่ได้อะค่ะ แต่ก็ ยังดีที่ว่า ก็พอมีบ้างประปรายอะค่ะ ดีกว่าขายไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะลำบากมากเลย เรามีรายจ่ายออกทุกวันไหนจะค่าน้ำแข็ง ค่าพวก ตลาดเข้าค่ะ ผักสด เพราะเราก็ต้องซื้อมาตุนไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าลูกค้ามานั่งปุ๊บสั่งอาหารแล้วทางคุณเชฟหรือว่ากุ๊กจะต้องวิ่งออกไปซื้ออย่างนั้น ซึ่งมันไม่ได้อะค่ะ กุนเชียงจัดคุณจ๋า โอ๊ย ช้อนหลุดมือเสียงดังไปหน่อย ตอนนี้ ทางบริษัทก็ปล่อยลำใหม่ล่องนะคะ นั่นก็คือ มาดิกราสนะคะ มาดิกราสเพิ่งจะ ออกมาจาก port หลังจากที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ก็เรียกไม่ถูก port ที่อยู่ใน การต่อเรือค่ะ ซ่อมแซมสร้างบำรุง มาดิกราสเพิ่งได้ออกมาเข้า home port port แม่อะค่ะ เพื่อที่จะมาเตรียมตัวรับ ลูกเรือแล้วก็ passenger ที่จะไปล่องเรือค่ะ แต่ว่ามาดิกราสนี่คือ ลำใหญ่มาก แล้วใหม่ด้วย อันนี้เคยมีโอกาสได้ไป บุกเบิกเปิดปฐมฤกษ์ของโรงแรมฮิลตันพัทยานะคะ คือ โรงแรมเปิดได้ประมาณเดือนหรือ2เดือนนี่แหละค่ะจำไม่ได้แล้วเราก็ได้ถูกส่งไปเป็นเด็กนักศึกษาฝึกงานด้วยช่วงนั้น หลังจากนั้นประมาณเดือนหรือ2เดือน อะไรยังไม่เข้าที่เลยค่ะ ซึ่งในการบุกเบิกนี่มันเหนื่อยนะคะ ทุกคนจ๋า แต่มันก็ได้ประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเราต้องไปเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรองรับแขกที่เข้ามาพัก ซึ่งเรารู้เลยเข้าใจเลยคนที่จะต้องไปอยู่บุกเบิก ไม่ว่าจะองค์กรไหนก็แล้วแต่มันเหนื่อยนะคะ การเตรียมเหนื่อยกว่าการทำงานการ operation เพราะว่ากว่าอะไรจะเข้าที่เข้าทาง อย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้อ่ะเสร็จแล้วอ่ะโอเคมุมนี้ไม่โอเคอ่ะย้ายไปมุมนั้นอ่ะมุมนี้ก็ยังไม่โอเคย้ายอีก ซึ่งมันค่อนข้างจะขออนุญาตนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ กว่าอะไรจะเข้าที่เข้าทาง หมดพลังงานเยอะเลยนะคะทุกคนจ๋า และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวเองคงจะยังไม่ได้ไปบุกเบิก ลำใหม่ อยากไปลำไหนที่คือพร้อมทำงานเลยอะค่ะ โอเคทุกคนจ๋า เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะยาวเกินไป มาทักทายกันแค่พอหอมปากหอมคอเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณด้วยนะคะทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ฮันนี่นะคะยังไงฮันนี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย